ป่ะเดี๋ยวเราจะพา ทุกๆท่านเนี่ยเข้าไปนะครับสำรวจ บริเวณด้านในนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เฮ้ย เห็นไหม ตอนเนี้ยที่วัดนะครับมีงาน ศพนะครับทุกทุกทุกคนโอ้ยผมลิ้นพันกันเลย ใครตามวะ เฮ้ย ตอนนี้นะครับ ทุกๆคน ที่วัดมีงานสวดอภิธรรมศพนะครับ แล้วผมอยู่หลังวัดคนเดียวอะ เฮ้ยเฮ้ยหลอนวะ โอ้ เฮ้ยอะไรวะ งูเปล่าไม่ใช่ไม้ถู โอ้ยมันมันมืดอย่างนี้วะ โคตรมืดเลย โอ้ เฮ้ย มีใครอยู่ไหมคะไอ้เหี้ย ตกใจ อุ้ย หลอน เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ อุ้ยคุณผู้ชมครับ หลอนมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย เฮียใครเดินตาม ใครเดินอะ เฮ้ย เฮ้ยหน้าใครโผล่มาวะ โอ้ย ทุกคน บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมหลอนมากแล้วดูต้นไทรนะ โอ้ บรรยากาศแม่งโคตรได้เลย โอ้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ยหน้าใครวะ ถ้าเสียงผมเอะอะโวยวายอะไรยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับทุกคน มันน่ากลัวจริงครับมันหลอนจริง โอ้ ดูนะครับต้นไทร แล้วเป็นกุฏิที่แบบร้างเรียงกันเป็นตับเป็นตับไปเลยอะ เฮ้ย มันน่ากลัวจังวะ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับทุกคน เฮ้ย ใครอะ เสียงอะไรในกุฏินี้ มันมีเสียงจากภายในกุฏิ ทุกคนได้ยินไหมอะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เข้าไปได้ไหม ล็อก ส่งจากนอกก็ได้ ไม่มีนะครับแต่เมื่อกี้มันมีเสียงดังมา มีใครอยู่ไหมอ่ะ ขออนุญาตเด้อ อุ้ย โคตรสุดเลยคุณทุกคน ไปไป เฮ้ย ผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอ่ะ ใครเดินตามวะ ใครอ่ะ โอ้โห บรรยากาศน่ามาตั้งกล้องมากเลยเฮ้ย เหี้ย บรรยากาศน่ามาตั้งกล้องมากเลยทุกคน สุดเลยวะ โคตรสุดเลย เฮ้ย ทำไมมันหลอนจัง เฮ้ย เฮ้ยเฮียใครจับขากูวะ โอ้ย แม่งหลอนว่ะ โหยิ่งเข้ามายิ่งหลอนนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมต้องมาตั้งกล้องนะครับ ใครอยากให้ผมมาตั้งกล้องนะครับ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้นะ โอ้ยขนลุก น่าจะสุดแล้วล่ะ นะครับทุกคน อีขนลุกอ่ะ แล้วดูดิบรรยากาศ บรรยากาศโคตรวังเวงเลย โอ้ยเฮ้ย มันเหมือนมีคนเดินตามจริงเลยว่ะใครวะ ฮะ คนหรือผี มีคนอยู่ไหมจ๊ะเอ๋ เฮ้ย ใครอะ โอเค ร้อน อันนี้น่าจะมาสุดทางแล้วนะ หลังวัดแล้ว เฮ้ย ต้องบอกงี้นะครับ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกได้ นะครับว่า เฮ้ย ใครอะ ใครวะ เฮ้ย เสียงใคร เสียงใคร เสียงมันดังมาจากในน้ำ เฮ้ยน่ามาตั้งกล้องมาทุกคน ทุกคนเห็นว่าไง สมควรมาตั้งกล้องไหม ถ้าสมควร ถ้าอยากให้มาตั้งกล้อง คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจัดให้ แต่เมื่อกี้เสียงอะไรวะ โอ้ย เฮียคนหลอนเลย โอเคป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะครับ อันนี้เรามาสำรวจให้เห็นก่อนให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวจะมาตั้งกล้องให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ อ่า ถ้าอยากใครอยากให้มาตั้งกล้องพิมพ์คำว่าตั้งกล้องไว้เลยนะครับ ทุกคน เฮ้ย ใครจะตามกู โอเคครับ ขออนุญาตออกจากพื้นที่ก่อนนะครับผม ไป